สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะก็มีแฟนเพจหลายๆท่านนะครับทักมาถามว่าวิพี่ค้าย่างหมึกยังไงไม่ให้เหนียวนะครับเนาะ ก็มาดูวิธีที่ผมย่างนะครับที่ผมบอกไว้คลิปก่อนๆเลยนะครับว่าผมจะใช้ไฟแรงนะครับไอ้นี่ผมกำลังตั้งเตาถ่านนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กำลังตั้งเตาถ่านนะครับ ถ่านกำลังจะเริ่มแดงเลยนะครับเนี่ยครับลูกค้าก็มาซื้อนะอันนี้ชุดเดียวนะครับนี่ลูกค้ามาซื้อชุดเดียวนะครับเจ้าเดียวนะครับเนี่ยครับ300นะครับประมาณ300นะครับนะครับ กำลังตั้งเตาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับกำลังตั้งเตาเลยนะครับ ไฟกำลังขึ้นข้างๆเลยนะครับ ผมจะใช้ไฟแรงนะทุกคนนะเวลาย่างปลาหมึกนะครับเนาะ ผมจะใช้ไฟแรงนะครับ ธรรมดาของปลาหมึกอ่ะเขาจะเหนียวอยู่แล้วนะครับเป็นหมึกบางตัวนะครับเนาะ เราก็ เทคนิคก็คือเราอย่าย่างแห้มเกินไปนะครับทุกคนนะครับเวลาเราย่างอ่ะเรายกปลาหมึกดูเราจะรู้ครับเวลาน้ำมันหล่นนะครับสีปลาหมึกจะสุกหรือไม่สุกเราจะดูรู้นะครับมันต้องใช้ประสบการณ์ของเรานิดหน่อยนะครับทุกคนนะเวลาย่างนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆศึกษาไปนะครับ เราดูถ้าเราเวลาเราย่างอ่ะดูแป๊บเดียวก็รู้เลยนะครับว่า มันสุกหรือไม่สุกมันจะเหนียวหรือไม่เหนียวนะครับ ย่างพอประมาณนะครับย่างห้ามแห้มเกินนะครับ ยิ่งถ้าไฟอ่อนนะครับทุกคนนะครับปลาหมึกของเราจะเหนียวมากนะครับแป๊บเดียวของผมย่างครับเนี่ยครับได้แล้วครับ ปลาหมึกเราดูแป๊บเดียวครับเรายกดูครับยกมันจะอยู่ที่น้ำหนักมือเราด้วยแล้วอยู่ที่สีปลาหมึกด้วยนะครับทุกคนเนาะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับทุกท่านนะใจเย็นๆนะครับย่างนะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า ปุ๊บทำปุ๊บคุณจะย่างเป็นปั๊บเลยมันก็ไม่ใช่นะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็ลองค่อยๆสังเกตดูนะครับเราอย่าย่างเหี่ยวเกินไปนะครับแนะนำเลยให้ใช้ไฟแรงนะครับไอ้นี่มันเป็นเตาเริ่มต้นนะครับก็ไฟผมก็ค่อนข้างยังไม่ค่อยแรงนะครับแต่ก็ยังย่างได้อยู่นะครับเนาะนะครับ นี่ครับ ไอ้นี่เป็นวิดีโอไม่ได้ตัดต่อนะครับทุกคนนะถ่ายมาให้ดูเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับย่างพยายามใช้ไฟแรงเลยนะทุกคนนะปลาหมึกของเราจะไม่เหนียวนะครับเพราะปลาหมึกอ่ะมันเป็นของที่ไม่มีเลือดเนาะถ้ามันโดนไฟแรงอ่ะมันสะดุ้งปุ๊บอ่ะข้างนอก มันร้อนไปถึงข้างในเลยครับแต่ถ้าโดนไฟอ่อนนะหมึกจะเหี่ยวเลยนะทุกคนนะเหนียวเลยนะครับ เหนียวเลยนะครับปลาหมึกจะเหนียวเลยนะครับ หมึกจะไม่อร่อยเลยนะครับจะไม่กรุบๆด้วยนะครับถ้าเราใช้ไฟอ่อนนะครับเนาะ เนี่ยครับ เห็นไหม แค่ชุดนี้ผมก็ได้300แล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เพราะลูกค้าประจำนะครับผมกำลัง สุมไฟเสร็จนะครับข้างๆเนี่ยครับจะรอลูกค้านะแต่เขามาก่อนนะครับเนาะเขาไม่อยากรอนะครับ ตอนค่ำๆมาดึกๆมาคนจะค่อนข้างเยอะนะครับที่มามุงซื้อปลาหมึกนะครับเนาะเขาก็จะไม่ค่อยรอเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ เขาก็มาซื้อก่อนนะครับเนี่ยครับ ไฟยังเร่งไม่ทันเลยนะครับทุกคนนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับมือใหม่ทุกท่านนะให้ใช้ไฟแรงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็เป็นอาชีพที่หาเงินได้ง่ายเหมือนกันนะครับเนาะซื้อง่ายขายคล่องครับปลาหมึกย่างนะครับคนไทยเขาชอบบริโภคนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำจิ้มของทุกท่านต้องเด็ดด้วยนะครับถึงจะทำให้ทุกท่านมีลูกค้าประจำเนาะ ก็ทำครั้งแรกก็พยายามทำน้ำจิ้มในสูตรในตัวของเราครับให้มันอร่อยก่อนนะครับแล้วชิมกับปลาหมึกแล้วค่อยออกไปขายนะทุกคนนะเราจะได้สีหน้าแววตาเราจะได้มั่นใจนะครับเวลาเราไปขายของเนาะ มันก็จะออกมาทางสีหน้าเราด้วยนะครับการพูดคุยกับลูกค้าด้วยนะครับทุกท่านนะพูดคุยกับลูกค้าเรียกลูกค้าคุยกับลูกค้าเพราะๆนะครับพยายามย่างหมึกให้มันสุกนะครับ ให้มันสุก ลูกค้ารอปล่อยเขารอไปนะครับของผมนี่จะย่างให้สุกทุกไม้นะครับผมจะไม่ปล่อยไม้ที่ไม่สุกออกไปนะครับเพราะผมกลัวเสียลูกค้าครับ ผมจะใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะครับเวลาที่ผมขายนะครับแม้กระทั่งน้ำจิ้มก็ต้องสดใหม่ทุกวันนะครับเนาะ นะครับของผมนะครับ น้ำจิ้มผมก็จะเน้นเป็นสดใหม่ทุกวันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมทำน้ำจิ้มวันหนึ่งที่ผมขายนี่ถ้าเป็นตลาดใหญ่นี่ก็ประมาณ 8-10 กิโลนะครับเฉพาะน้ำจิ้มนะครับเนาะ ขายถังเดียวก็พอแล้วครับไม่ไหวนะครับเนาะ นี่ครับ แป๊บเดียวครับเงิน 300-400 นะครับเวลาย่างปลาหมึกชุดเดียวมันก็ได้นะครับ เพราะปลาหมึกย่างครับข้อได้เปรียบของมันคือนะครับ1เราขายไม้10 บาท20 บาทใช่ไหมครับแล้วแต่ละท่านอ่ะอย่างเราไปซื้อปลาหมึกครับเราไม่เคยหยิบ2ไม้หรอกครับผมไม่ค่อยเจอนะครับ สำหรับลูกค้าผมที่หยิบ2ไม้นะครับ4ไม้ขึ้นนะครับประมาณ4ไม้6ไม้8ไม้แล้วก็แล้วแต่เลยครับลูกค้าประจำเรามาเขาเคยซื้อเราเขาก็จะมาอัดทีเยอะๆเลย200-300อะไรแบบนี้นะครับไข่ประมาณ5ไม้8ไม้อย่างเงี้ยครับเนาะเขาเคยซื้อนะครับเขาก็จะมาซื้อของเรานะครับทุกคนนะ ต้องอดทนหน่อยนะครับเราทำอาชีพอะไรก็ช่างนะครับทุกคนนะต้องอดทนหน่อยนะครับอดทนรอหน่อยใจเย็นๆนะครับของทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับถ้าเราไม่ทนรอเราไม่อดทนกับอาชีพใดอาชีพหนึ่งเราเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆอย่างเราหางานไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับทุกคนเนาะนี่ครับ เนี่ยครับแต่ผมอยู่กับไฟเดี๋ยวนี้หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนนะครับปลาหมึกย่างมันดีอย่างหนึ่งนะครับมันขายได้ทุกฤดูนะครับทุกคนมันไม่เหมือนน้ำไม่เหมือนไอติมไม่เหมือนอะไรนะครับ มันจะขายได้ทุกฤดูนะครับ เพื่อนๆฤดูหนาวยิ่งขายดีนะครับหนาวฝนอากาศร้อนคนไทยอ่ะ ส่วนมากอ่ะชอบกินปลาหมึกย่างผมยังชอบกินเลยถ้าน้ำจิ้มอร่อยอร่อยเด็ดๆนะ แต่น้ำจิ้มจะอร่อยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะครั้งแรกเขาไปซื้อน้ำจิ้มอร่อยอ่ะครั้งที่สองเขาก็ต้องซื้อน้ำจิ้มต้องมีรสชาติต้องอร่อยเหมือนวันแรกที่เขาไปซื้อนะ มาครั้งที่สามเขามาซื้อน้ำจิ้มยังอร่อยนั้นคุณผ่านแล้วคุณจะได้ลูกค้าประจำไป นะครับพยายามย่างให้มันสุกๆเขารอปล่อยเขารอนะครับถ้ารอไม่ได้ก็ให้ลูกค้าไปซื้อร้านอื่นเลยเราก็ไม่ได้ว่าเนาะ โอเคนะครับทุกท่านเนาะ